คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel มาแล้วนะครับหวยคนสุรินทร์งวด 1 กันยายน 2563 เราไปดูกันครับคนสุรินทร์จะให้หวยอะไรมากันบ้างนะครับ แป๊บนะครับแอดถอยนิดเอามาแล้วครับมาแล้วครับ ลงชื่อคนสุรินทร์ 1/9/63 ให้เลขทั้งหมดทั้งมวลมาด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านบนชุด3ตัวได้แก่ 382 810 645 294 แล้วชุด2ตัว 94 89 45 82 ด้านล่างให้ชุด2ตัวมา 78 47 85 65 87 64 10 08 27 29 48ครับท่านผู้ชมครับชุด3ตัวบน6ประตูกันได้นะครับ2ตัวก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับ ทางล่างท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับคนสุรินทร์ก็ให้มาแล้วนะครับมาให้โชคให้ชัยกับเรานะครับวัน 1 กันยายน 2563 ที่จะถึงนี้นะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีมีชัยไปกับเลขคนสุรินทร์ 1/9/63 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ